ใช้คำว่าอดีตนักร้องดีกว่าค่ะ
เพลงมา โอ้โฮ
ใครเขาจะจ้างมึง ลูกก็มีแล้ว อายุก็ปาเข้าไปจะ40แล้ว มันเป็นแรงฮึดของเบนสู้ทุกทางเพื่อที่เบนจะกลับไปเป็นนักร้องได้
ลบเท่าไรครับ
โอ้โห อันเนี้ยคือเดบิวต์ที่ทำให้มีปัจจุบันเลยค่ะ มันไม่ได้ hurt แต่มันเจ็บ มันเจ็บเหมือนเอาจุดอ่อนของเรา ข้อด้อยของเราที่เรามีมาแบบมาขยี้เรา เหมือนมาละเลงหัวเราบี้เราซ้ำอะ
หลายคนก็เรื่อง hurt ก็กลับไปนอนร้องไห้กลับไปนอนแบบว่าฟูมฟายเบนซ์เลือกทำไง
สำหรับเบนเบน มองว่าอย่างที่เบนบอกคือเบนขอบคุณแล้วขอบคุณข้อความสารเหล่านั้นที่มาถึงหูเบนแล้วเบนทำให้ ปรับตัวเองได้อยู่ในทิศทางใหม่ ที่เบนจะต้องลบคำพูดสบประมาทเหล่านั้นให้ได้ และเบนจะต้องยืนด้วยตัวเองให้ได้
แปลกนะ หลายคนมันคงจะ hurt ไปหลายวันหลายเดือน
ไม่ค่ะนะตั้งแต่วันที่พูดวันแรกแล้วเข้าหูเบนวันแรกเบนฮึดเลย
ครับ
เบนคิดในใจว่าคอยดูแล้วกัน
คอยดู
คอยดูแล้วกันว่าเบนนี่แหละจะทำได้ สู้ทุกทางเพื่อที่เบนจะกลับไปเป็นนักร้องได้ร้องเพลงได้มีงานทำ
อันนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าน่าเรียนรู้เลยนะ
ค่ะ
ศิลปินที่เคยออกเทป10กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
กลับมามีงาน
ค่ะ
อะแล้วทำให้มีงานทำไงอะ
ทำให้มีงานนะคะ สูตรลับเฉพาะทางร้านค่ะ
สูตรเฉพาะทางร้าน
<laughs> ก็ ทำทั้งหมดที่ทำได้ของานเริ่มจากของานค่ะ เริ่มจากของานเริ่มจากร้องคอนเสิร์ตฟรีการกุศล
ครับ
ค่ะ ก็ได้พี่การค่ะพี่การพี่เสกอะค่ะ พี่เสกโลโซก็เบนก็ของานเขาอะไรเงี้ยพี่การมีงานอะไรไหมเบนอยากทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยก็คุยกับเขาเหมือนพี่สาวท่านหนึ่งเบนก็เรียกเขาว่าแม่อะไรเงี้ยค่ะก็พี่การก็น่ารักกับเบนก็ให้หยิบยื่นโอกาสให้เบนได้ขึ้นเวทีกับพี่เสก
อันนั้นถือให้บันทึกเลยไหม
บันทึกเป็นความทรงจำเป็นผู้มีพระคุณที่น่ารักคนหนึ่ง